สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับประจำวันเสาร์ที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2566 กับผมนายพีระเดช สุยกระเดือง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับ จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็ยังคงเห็นตัวบริเวณความกดอากาศสูงนะครับก็ยังคงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงนะครับแต่ก็ยังคงเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอากาศเย็นถึงหนาวได้ในตอนเช้านะครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมมื้อนี้นะครับเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็ยังคงมีน้อยอยู่นะครับท้องฟ้าโปร่งนะครับแสงแดดส่องลงมา หลายอยู่นะครับแต่ก็บ่เฮ็ดให้มีอากาศร้อนได้นะครับเนื่องจากว่ามีลมเย็นๆเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงปกคลุมอยู่นะครับก็เลยเฮ็ดให้ตอนกลางวันอุณหภูมิก็บ่ได้อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับบางพื้นที่อาจจะมีหมอก เกิดขึ้นได้นะครับ อุณหภูมิตอนเช้ามื้ออื่นเช้าก็ ทรงๆหรือว่าเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับก็ตามที่บอกไปนะครับก็บ่ได้สูงนะครับก็อยู่ที่ 27-29 องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะครับก็ มีบวกลบเล็กน้อยเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับก็อยู่ที่ 12-17 องศาเซลเซียสก็อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นถึงหนาวนะครับส่วนบริเวณยอดภูนะครับก็ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดยอดภูนะครับก็อยู่ที่ 7-12 องศาเซลเซียสนะครับโดยเฉพาะภูกระดึงนะครับ จากผลการตรวจวัดมื้อเช้านี้ก็ตรวจวัดได้ที่ 7 องศาเซลเซียสนะครับในช่วงนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องนะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศยังคงหนาวเย็นอยู่ในช่วงนี้นะครับซึ่งคาดว่า ในช่วงประมาณวันที่ 25-26 บริเวณความกดอากาศสูง อีกระลอกหนึ่งนะครับก็จะแผ่ลงมาปกคลุม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราก็สิเฮ็ดให้ในช่วงวันที่ 25-26 อุณหภูมิ ตอนเช้าก็สิลดลงได้อีกนะครับ ได้ซึ่งคาดว่าอาจจะลดลงได้ 2-4 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งก็จะเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรามีอากาศหนาวได้หลายพื้นที่นะครับมีลมแรงเกิดขึ้นได้นำก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับในช่วง วันที่ 25-26 นะครับซึ่ง อากาศจะหนาวเย็นลงนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ระวังนะครับอัคคีภัยที่จะเกิดขึ้นไว้นำนะครับเนื่องจากว่ามีลมแรงแล้วก็อากาศแห้ง เชื้อเพลิงที่จะก่อให้เกิดอัคคีภัยก็มีได้หลายนะครับ กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน